เฮ้ยฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ยอันนี้เสียงใครพูดครับเนี่ย
เนี่ย
เสียงผมเองครับ
อ้าว
ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปใครเพื่อนไปใครเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะมาจีบสาวเรา
อ่ะ มันมีรูปของอยู่ในแหละ
เพื่อนเพื่อนเป็นใครอ่ะ คนนี้เขาเป็นใครอ่ะเธอ ทุกอย่างจะเป็นใช่ไหม
ก็ไม่รู้
เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเขาเราก็ยังไม่รู้เลยสถานะของเราตอนนี้เป็นแค่คนรู้จัก หนักน้อยกว่าเราอีกเหรอ
ความจริงเขามีผัวแล้วครับ ส่วนผมเป็นกิ๊กเขา
ใช่ครับผมรู้อยู่แล้วเอ๊ะใช่เหรอ
ใช่ครับเขามีผัวแล้วอันนี้ผมกิ๊กเขา
มีผัว อ๋อก็ทำใจแล้วเราอะเราก็เป็นแค่แบบ
ใช่ครับทำใจทำใจแล้วครับ
คนคุยเข้า
ก็เป็นแค่คนที่เขาไม่สนใจอะก็ธรรมดา
เออคน คน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ก็
ทำใจทำใจ
ทำได้ครับคุณ อ่าก็ก็แล้วแต่ครับมันไม่ได้ลงไม่ได้หล่ออะไรอะครับมันก็แบบเป็นแค่คนคุยข้ามเวลาเบื่อเบื่อครับ อืม
<laughs> กูชอบเสียงไป
เขามาพูดแบบ
เออเดี๋ยวไปแล้วนะไปตัดคลิปแล้วบ๊ายบาย
เห็นไหมเห็นไหมเขาไปแล้วเขาเขาเขามาคุยกับเขามาคุยกับผัวแล้ว
เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งไปสิ เออดีๆเขาจะทิ้งเราไปแล้วล่ะเกินไปเปล่า
เออ น่ะเขาจะทิ้งเราไปแล้วอ่ะแบบคนยังไงแบบคนแรกก็ต้องสำคัญกว่าพวกเราอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
พวกเรามันก็แค่แบบคนคุยข้ามเวลาอะไรเงี้ย
ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกเลยนะพี่
อืม
พี่พี่โมจิแกเป็นคนตรงๆนะจริง
เราคง แกเป็นคนตรงๆเราก็สับตรงๆเหมือนกัน
お前はもう死んでいる。
ตรงไหนก็น่ารัก <laughs>
เออทำทำไมชอบทำไมนายชอบหยอดแบบนี้นายอย่าหยอดบ่อยเดี๋ยวเขาเลิกจากคน นู้นมาหานาย
อันนี้ด้วยความว่าผมเป็นกิ๊กคุณแบบ คุณก็ต้องแบบว่า อยู่คุยกับผมก่อนผมให้คุณไป
เออคุณให้ความ ไม่นะเอาตรงๆคุณต้องให้ความสำคัญกับพวกเราหน่อยแฟนคุณอะช่างหัวแม่งเหอะ
ใช่ แฟนคุณอะช่างหัวมันเถอะ
เออ
ไม่มี พูดจริงค่ะ
แฟนเธออะช่างหัวมันเถอะที่รู้ให้ความสัมพันธ์กับกิ๊กมาก
ไอ้นี่ล่อเซิงแฟนคนอื่นไปทั่ว
ไม่มี ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมคุณเป็นคนอย่างนี้ครับฮะ
หมอมึงก็ไม่ต่างจากกูหรอกไอ้ชิบหาย
ฮะ ไม่ ไม่ครับต่างมากเลยครับผมไม่ใช่คนอย่างคุณครับผมเป็นคนที่รักเดียวใจเดียวแล้วก็ไม่เคยเอาใครแบบแบบมั่วๆอย่างคุณนะครับ
โอ้โห ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่เหรอเมื่อกี้ที่พูดอะไรครับเมื่อกี้ที่อะไรเหรอ
ไม่ครับเออก็ไม่ ความจริงก็ผมก็เป็นผัวเขาเองแหละเอาจริงอ่ะผมไม่ใช่กิ๊กหรอก
อ๋อคุณบอกเขาเองงั้นก็ขอให้มีความสุขที่ดีนะ
พูดเล่นๆไปงั้นแหละเออใช่ เออธรรมดานะครับส่วนคุณเป็นใครเนี่ยฮะผมถามสิ
เออ ผมก็บอกไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าผมเป็นใครก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยฮะ
อ้าว ผมไม่มีผัวครับ ทำไมเธอทำเราอย่างเงี้ยนะฮะเธอ
เออ
ฮะ
เออเธอทำไมเธอทำไมแบบแฟนเมื่อกี้เนี่ยเธอคุยกับเราเธอบอกว่าเธอยังไม่มีใครอ่ะแล้วแบบนี่ความคิดของเราเหรอ
ฮะ เธอบอกเขาว่าเธอไม่มีใครเอ้าทำไมเธอทำอย่างเงี้ยล่ะเราเสียใจนะ
เออ
เออถ้าเธอจะเป็นคนอย่างเงี้ยเธอก็เลิกกับเราไปเลย
อืมเธอ นี่นี่นี่ ใครเนี่ยนี่กิ๊กเธออีกคนนึงเหรอโอ้โหเธอเธอกี่คนกันแน่เนี่ยโอ้
ใคร โอ้โหทำไมเธอมีกิ๊กเยอะขนาดนี้เนี่ยเธอมีเราคนเดียวมันจะตายเหรอ
บิวช่วยกูด้วย
บิวไหนอีกเนี่ย
ทำไมอ่ะเธอโอ้แบบ
บิวไหนถามดิบิวไหน
เพื่อนเพื่อน ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
อย่างนี้ก็แบบ
คุณเป็นอะไรกับแฟนผมครับ
อย่างนี้ก็เสียใจแย่เลย
เออเสียใจแย่เลยอะอะไรนะคนเสียใจต้องเป็นกูครับไอสัตว์
อะไรนะ
เขาพูดอะไรของเขา
เออแบบว่าอาการคุณคุณตาหน้าคุณไปกิ๊กเขาใช่ไหม
อะไรครับ ใช่คุณคุณบิวครับผมขอถามคุณตรงๆนะครับ
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ผมขอถามคุณตรงๆจากใจคุณเป็นอะไรกับโมจิครับ
ใช่ครับคุณตอบผมมาครับ
เพื่อน เพื่อน ครับฟังครับเพื่อน
เป็นเพื่อน ไม่ใช่ครับเพื่อนเพื่อนนี่มันคำว่าเพื่อนของเขาอ่ะมันมีมันมีเลขมันมีเลขวงในอยู่ใน เรารู้
เพื่อนด่าพ่อแม่กันด้วยค่ะ
ฮะ อะไรนะ
บิวมึงช่วยกูด้วยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเล่นกับไอ้ฟูแบบ
โอเคครับเจอกันครับเจอกันครับโอเคครับ
ฮะ
เออเออ โอเคโอเคครับไปเจอกันครับ
โอเคครับเจอกันครับโอ้โห
เออตกลง
โอเคครับ
ตกลงใครพูดกับใครวะเนี่ย
เอ้าเป็นไง ไอ้บิวอะไรนั่นน่ะมันไม่กล้ามีเขาหรอกคือแค่นั้นแหละก็เขาแบบเออ หรือแล้วแล้วใครสอนให้เธอแบบไปพูดมั่วบ้านงานอย่างนั้นวะเธอมีเขาแค่คนเดียวไม่พอใช่ไหมไปเอาไอ้นี่อีกคนใช่ไหมถามดิ
เออ ให้ตายเถอะ
เพื่ออะไรอ่ะ
อะไรวะ
เอาตรงๆนั้นนายจริงๆแล้ว ต่อให้มันเอาเราเราก็ไม่เอามันหรอก
อุ้ย
เพราะเราเพราะเราไม่อยากมีใครตอนนี้เราไม่อยากมีแฟน
อุ้ยทำไมนายพูดอย่างเงี้ยเขาเสียความรู้สึกนะ
เออขอโทษนะคะ หนูหนูชอบผู้หญิงหนูไม่ได้ชอบผู้ชาย
อ่าเนี่ยอ่ะเอออะไรนะ
อ้าว ถ้าเธอชอบผู้หญิงเธอจะมาคบกับเขาทำไมวะ
ชอบผู้หญิงค่ะ ไม่ได้ชอบผู้ชาย
ถ้าถ้าเธอชอบผู้หญิงงั้นเราก็เราไปเราเราไปกลายเป็นผู้หญิงดีกว่า
ฮะ นายก็ต้องไปตัดกระเจียวกับไอ้กระเจียวเรืองแสงของนายออกซะนะ
เออ ไอ้ทัดกูยอมตัดก็เจียวอะไรเงี้ย
ไม่มีกระเจียวก็เฟี้ยวเหมือนกันนะเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เออเนี่ยทำยังไงนะเธอถึงจะมีใจให้เรา
เป็นไงเข้าไปมั่วบ้านงานนะครับทุกคนแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับทุกคนแล้วนะโอเคก็เข้าไปก็แบบ <laughs> กิ๊กเลยอ่ะทุกคนก็เขาก็ออฟไลน์หนีผมมาคิดดูดิคนดูนี่ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับกดอย่างนี้นะทุกคนไม่กดผมงอนนะจุ๊บจุ๊บโอเคครับเจอกันคลิปหน้านะครับจุ๊บจุ๊บ